Grace Apinpitcha สวัสดีค่ะทุกคน อันนี้ก็จะเป็น EP 2 นะคะ ของ VLOG 1 วันนั่นเอง ก็คือวันนี้ภารกิจเยอะมากนั่นเองนะคะ ก็เลยแยกออกมาเป็น 2 ตอนนั่นเอง ตอนนี้นะคะ จากเซ็นทรัลเวิลด์เราเดินมาที่แพลททินั่มนั่นเองนะคะ
ทำไมถึงไม่ขับรถมา
เพราะมันอยู่ใกล้นิดเดียวเอง
ใช่แล้วอีกอย่างหนึ่งก็คืออะไรรู้ปะ
ที่จอดรถ
ที่จอดรถเรากินข้าวที่เซ็นทรัลเวิลด์แพงไปแล้วเลยจอดได้7 ชั่วโมง
ใช่ ก็เลยเอาให้คุ้มค่ะ มาช้อปปิ้งเสื้อผ้าต่อ ก็เดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะ ว่าจะได้เยอะแค่ไหนนะคะ
ร้านแรกนะคะโอ้ย ร้านนี้มันดูหวานมากเลยค่ะเก่ส
มันจะนานใช เป็นร้านหวานๆ ร้านนี้เป็นคุมธีมหวาน แต่ว่าจริงๆวันเนี้ยอยากได้หลายลุคมากอยากได้
คือ อยากได้อะไรลูก
แบบสีเจ็บๆแจ๊ๆแต่ร้านนี้มันจะมีแบบพวกพาสเทลอะไรเงี้ย
หวานหวานเนาะเน้นพาสเทล
อยากได้โทนแบบเขียวอย่างเงี้ยเลยอะ
อ่าฮะคือจริงๆอ่ะจุดประสงค์ในการซื้อวันนี้ก็คือซื้อเสื้อผ้าใส่ชุดประจำวันด้วยแล้วก็หาชุดที่เราจะไปตุรกีกัน
ถูกต้องทุกคนต้องรอติดตามนะคะ เพราะว่าอีกไม่นานนี้เราจะบินไปต่างประเทศกันค่ะ
17 วันจุกๆค่ะ
ถูกต้อง เพราะฉะนั้นรอติดตามกันได้เลยนะ
โอเคงั้นเกสจ่ายตังค์ไป ซื้อเสื้อผ้าตัวเองก็เงินตัวเองดิ
ไม่ได้มามาต้องจ่าย นี่ไงเกมไม่เอาอะไรมาเลยเนี่ย นี่ในกระเป๋าไม่มี
โอนได้แอปพลิเคชัน
ไม่มี
เฮ้ย
ไม่มีตังค์อ่ะ จุกๆนะคะ 5 ตัว ร้านแรก5 ตัวแล้วอะ
ราคาอยู่ที่เท่าไหร่คะร้านนี้
ราคาจะอยู่ที่ประมาณ 150 ถึงประมาณ 300 กว่าๆนะ
โอเคก็ถือว่าไม่แพงเนาะ
ใช่ ไปจ่ายตังค์มามาจ่าย เราตกลงกันแล้ว
No
เรามองตารู้ใจว่ามามาจ่าย
no
จุกๆไปแล้ว1ร้านนะคะ ก็เดี๋ยวไปดูร้านต่อไปกันค่ะ ว่าจะได้แบบแนวไหนนะคะ ทำอะไรคะมามา
โอนเงินได้รองเท้าน้องเกนนี่
เป็นรองเท้าแตะแบบ
ใบไหนคู่ไหนเนี่ยคู่แบบนี้แต่สีเขียว เนาะเอาไว้ให้ใส่อยู่บ้านเล่น
ใส่อยู่บ้าน ไปเดินวิ่งเล่นรอบหมู่บ้านเพราะมันนิ่มนะคะ
ๆใช่ ไม่ได้ให้เลือกว่าเอาอันไหนแต่ว่าเราเอาทั้งสองตัว มันถูกกว่านะคะ
<laughs> ชอบทั้งสอง
ลดตั้งแต่ค่ะก็คือจะเป็นผู้หญิงสายหวานนะอันนี้ก็จะแบบว่า
สวยมาก ถูกต้อง คือไปตุรกีมันก็จะต้องแบบลายๆ พิวๆนิดนึง
ใช่ใส่กระโปรงยาวๆเพราะบางทีเราไปแบบไปวัดอิสลามอ่ะก็ต้องแบบใส่กระโปรงยาว รองเท้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็จะมีสองชุด
ถูกต้องนี่ก็คือมิดเท้าเลยค่ะ
มิดเลยค่ะ
<laughs> แต่ตอนนี้เกณฑ์มาอีกร้านนะคะ ก็จะเป็นร้านอะไรสักอย่างไม่รู้อะ แต่ว่าได้เป็นตัวนี้นะคะที่เป็นยีนซึ่งมันสวยมาก ก็เลยเอา คือเล็งไว้หลายตัว แต่ว่ามันใส่ไม่ได้นะคะ มันไม่พอดีตัวนั่นเอง มาได้อะไรคะ
มาได้รองเท้า
รองเท้าส้นสูงสีเงินวิบแวบ
ไม่เงินสีเทา
อ้าวเหรอ
สีเทา
บอกให้เอาสีเงิน แค่ไม่กี่ร้านนะคะ ป้าไปกี่นาทีแล้วคะมามา เป็นชั่วโมงแล้วนะ เดินวนอยู่ในร้านนี้ประมาณครึ่งชั่วโมงได้ ก็เดี๋ยวไปร้านต่อไปกันค่ะ มาอีกตัวค่ะ ได้เป็นคาร์ดิแกนนะคะ ใส่แบบคลุม ตัวนี้กับเสื้อกล้ามขนๆสีขาวนะคะ ก็เดี๋ยวจริงๆเดี๋ยวจะไปถ่ายคลิปแยกเป็น แกะให้ดูอีกทีแล้วกันนะคะ จริงๆอะ ยังไม่ได้ตัวอย่างนี้เลยอะยังไม่ได้แบบเจ็บๆแจ๊ดๆเพราะมันแต่งยากแต่ว่าแบบถ้ามันจะเจ็บมันต้องเจ็บไปเลยใช่ป่ะอุ้ยเจอแล้วเดี๋ยวเล็งก่อน เจ็บมาก ชมพู ว้าว ไปตัวหนึ่งค่ะ น่ารัก เบ็ดเสร็จเสียไปเท่าไหร่คะ
6,210 บาท ในเนี้ยก็คือ
ว้าว
เสื้อผ้าเกรซเกือบหมดของมาม่ามีแค่ 3-4 ตัว แล้วก็รองเท้ามาคู่หนึ่ง
มันเป็นการสะใจมากเพราะว่าทุกวันนี้ไม่มีอะไรใส่แล้ว
อ่ะโอเค
เป็นการ เดี๋ยวทุกคนขอบอกระหว่างคลิปนิดหนึ่งก็คืออย่าลืมไปติดตามนะคะเดี๋ยวจะมีปล่อยเสื้อผ้าแน่เลย
ใช่ เออแล้วก็คือจะบอกว่าราคาที่เราซื้ออ่ะไม่ใช่ราคาขายส่งนะเพราะว่า
ราคาปกติ
ร้านเขา เออเป็นราคาปกติคือถ้าใครแบบอยากมาราคาส่งอ่ะก็ต้องซื้อแบบเดียวกันหรือ3ตัวขึ้นไปอะไรเงี้ยซึ่งเราส่วนใหญ่ไม่ค่อยได้ซื้อประมาณนั้น
ก็แบบละตัวอะไรอย่างนี้
เออแต่มันก็จะมีร้านถูกๆที่แบบขาย200 300อะไรอย่างเงี้ยนะคะก็มาลองเดินดูได้บางร้านก็แพงไปเลยตัวหนึ่ง890ก็มีอะไรเงี้ย
ก็
เนาะ
สุดยอดนะคะเต็มมือเลยเนี่ยก็เดี๋ยวไปเจอกันที่บ้านแล้วกันเนาะเพราะเดี๋ยวต้องกลับบ้านแล้วนะคะ เกน นี่เกนมาพอดีเลยเกนง่วงนอน
หลับไปแล้ว
หลับไปแล้วนะคะทุกคน นี่ เยี่ยมเลย
ไม่ได้หลับเพิ่งนอนไปเมื่อกี้ขึ้นรถ
อุ้ย
กายได้ของเยอะมาก
จริงเหรอ
ป๊าป๊าเลือกให้
<laughs> เกนก็ได้เยอะมาก
นี่ สองคนหมดไป ให้ทายเท่าไหร่
20,000 กว่าบาทเลยเหรอ
6,210
โอ้ตายแล้วทำไมซื้อเยอะ
ทุกคนคะตอนนี้เป็นเวลากลางคืนแล้วนะคะ ก็คือหมดสภาพก็คือกลับบ้านมาอาบน้ำอะไรกินข้าวเสร็จแล้ว แล้วเราก็ลืมถ่ายไปเลยนะคะ ก็ คืนนี้คาดว่าน่าจะต้องเคลียร์งานนี่แหละเพราะใกล้สอบแล้วนะคะเฮ้ยไม่อยากสอบเลย ทำไมคลิปนี้พูดไม่อยากอยู่จัง ไม่อยากฉีดยาไม่อยากนู่นไม่อยากนี่แล้วก็ตอนนี้สภาพก็คือยังไหวอยู่แต่ว่าแขนนี่คือไม่ไหวแล้วแบบยกไม่ขึ้นนะคะ ก็เดี๋ยวเราจะลงไปเซ็นเอกสารของมาม่าแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวเจอกันค่ะ ตอนนี้นะคะเป็นเวลา สามทุ่มยี่สิบ ใกล้ไปแล้วเนี่ย ตอนนี้จะตายแล้วเนี่ย แล้วก็มาอยู่ในมีดนะคะ มันคืออะไรอ่ะ เยี่ยมเลย อยู่กับมิกกี้แล้วก็คุณพี่โทนี่นั่นเองนะคะ จริงๆมันมีเยอะกว่านี้แล้วแต่เขาหนีไปแล้ว ก็ จริงๆมันหมดมาแล้วแหละ ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งวันนี้ลาไปก่อนแล้วค่ะ บ๊ายบาย พูดไม่รู้เรื่องแล้ว